ประชากรหนูและแมลงสาบเนี่ยมีมากกว่าประชากรคนในกรุงเทพมหานครของเรา คำถามอยู่ที่ว่า มีใครเคยคิดไหมว่า หนูและแมลงสาบที่มีมากกว่าประชากรกรุงเทพจำนวนมากเนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นสัตว์ ที่นำโทษให้กับเรา ผมกราบเรียนว่าเป็นสัตว์ที่นำโทษให้กับเรานำเชื้อโรคมามาก ถ้าเราถามเพียงแต่แพทย์เล็กน้อยก็บอกเลยครับโรคที่มากับสัตว์เหล่านี้เนี่ยทำให้มนุษย์เดือดร้อนมาก แต่นี่คือเชื้อโรคตัวใหญ่ กว่าพวกไวรัสกับแบคทีเรีย ตัวมันเห็นชัดๆเนี่ยนำเชื้อโรคตลอดเวลาโรคฉี่หนูก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ชัดเจนเลยโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้เนี่ยมีมาก ผมจะทำนโยบายพิเศษครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ นโยบายพิเศษที่เป็นครั้งแรกที่พูดกันอย่างจริงในประเทศไทย ของผู้ว่ากทมเป็นผู้สมัคร ชื่อ Dr. Kriengsak Chareonwongsak เบอร์ 2 ก็คือประกาศสงครามกับหนูและแมลงสาบ จะมีการตั้งมือปราบหนูแมลงสาบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตำแหน่งชัดเจน ประจำเขต 50 เขต เพื่อมีคนรับผิดชอบเจาะจงแล้วจะได้ไม่มีการลืมไปจากสารระบบ เพราะว่ามีหน้าที่มากจนลืมไปในเรื่องใหญ่ที่สำคัญ จะมีมือปราบหนูแมลงสาบประจำเขต คลองเตยประจำเขตยานนาวาประจำเขตบางบอน ผมจะระดมอาสาสมัครทั้งจากหน่วยงานอื่นและภาคประชาชนมาร่วมกันทำงานที่ห่วงใยเรื่องนี้ว่าเราต้องทำสงครามกับหนูแมลงสาบ ให้สำเร็จเสร็จสิ้น ในช่วงที่ผมเป็นผู้ว่าอย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นที่เป็นผู้ว่า เวลา1 ปี จะจัดการให้หนูแมลงสาบเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า ลดหายตายจากไปมาก วิธีการก็คือเน้น ใช้องค์ความรู้ ในการกำจัดอย่างรวดเร็ว ให้เสร็จเร็วและไม่ให้กลับมาระบาดอีกโดยเน้นการกำจัดเสร็จแล้ว ควบคุม โดยการให้ความรู้ประชาชน เพื่อป้องกัน ไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น วิธีการปราบหนูและแมลงสาบก็คือ ผมจะใช้สารเคมี ที่เรียกว่า Zinc Phosphide Red Squill สารหนู N2 นี่คือสิ่งที่วงการวิชาการ บอกว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด ในการจัดการ มีวิธีที่1สารเคมี ควบคู่วิธีที่2ทางชีววิทยา จะใช้โปรโตซัวจากงูเหลือม เป็นเหยื่อสำเร็จรูปเพื่อหนูจะป่วยตายในเวลา 10-15 วัน งั้นถ้าเราใช้วิธีการที่ควบคู่กันไป อย่างที่เห็นอยู่ในวันนี้เนี่ยนะครับ ทั้งสารเคมีชีววิทยา เราจะจัดการได้หลายรูปแบบรวมถึงใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน มีพืชไล่หนู เป็นวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นหาไม่ยาก และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศวิทยาด้วย เราก็สามารถจะจัดการกับหนูได้ด้วยวิธีหลากหลายและวิธีที่4คือใช้เทคโนโลยีการ ดักจับ พัฒนามีกลไกทำงานไฟฟ้า เพื่อจับหนู นี่คือวิธีตัวอย่างความจริงมีมากกว่านี้ซึ่งเพื่อประหยัดเวลาผมเล่าให้ฟังว่าเราจะใช้วิธีครบวงจรทุกความรู้ที่มีในโลกนี้ที่ก็จัดการหนูได้ เราจะเอามาใช้ให้หมด เพื่อจะสามารถ แก้ปัญหาเรื่องหนู แจกแบบบ้านป้องกันหนูและแมลงสาบ สำหรับบ้านใหม่ที่จะสร้างขึ้นซึ่งอันนี้ได้ให้ดีไซเนอร์เนี่ยดีไซน์แบบบ้านไว้แจกเลยถ้าต้องการที่จะให้หนูแมลงสาบ ในบ้านใหม่ที่เราจะทำไม่เกิดขึ้นไม่ต้องไปนั่งป้องกันอย่างเดียวแต่สามารถที่จะเตรียมการไว้ล่วงหน้า นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แล้วกทม.ถ้าผมได้เป็นผู้ว่าริเริ่มโครงการมอบสิทธิพิเศษ ผู้ค้าที่ปรับปรุงพื้นที่ตนเองให้มีความสะอาด ถ้าผู้ค้าร่วมมือ จะลดค่าธรรมเนียม ลดภาษีให้กับตลาดร้านค้าแผงลอยที่รักษาความสะอาดคัดแยกและทิ้งขยะอย่างถูกวิธี เพื่อเกิดแรงจูงใจให้ร่วมมือกันไม่ให้เกิดเป็นปัญหาที่ทำให้อาหารของหนูและแมลงสาบมีอยู่มากมายเกินจนทำให้มันอยู่สะดวก จัดโครงการเพื่อเกิดการตื่นตัวเรื่องของสุขอนามัย โครงการตลาดสดแผงค้ารถเข็นถูกสุขอนามัย